นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยนะฮะ เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นทอดแบบสูตรโบราณเลยนะอันเนี้ย เป็นแบบมะขามเปียกแบบเข้มข้นเลย นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ไกลบ้านและอยากจะกินน้ำจิ้มแบบ feel แบบน้ำจิ้มลูกชิ้นทอดแบบ โบราณโบราณแท้ๆเลย ตัวนี้ตอบโจทย์เลย เหมาะมากครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโย เยี่ยม
คิดถึงน้ำจิ้มสูตรโบราณเนี่ยครับนึกถึงนี่เลยครับน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยรับรองไม่มีผิดหวังครับผม ที่สำคัญนี่มีอย.ด้วยฮะ นี่ครับผมน้ำจิ้มดูจากภายนอกครับก็ดูแบบมีความเข้มข้นของแบบมะขามเปียกแน่นอน นี่ฮะเยิ้มๆข้น เข้มข้นจริงครับมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานนิดๆอร่อยแบบ น้ำจิ้มแบบโบราณโบราณนึกถึงแบบ กินแล้วแบบ feel นั้นเลยครับหอมๆอันนี้ครับเกี๊ยวทอดครับขออนุญาตใช้มือนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมีความเปรี้ยว ของน้ำมะขามเปียกอร่อยมากมีความหอมด้วยน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยนะฮะ
เก็บได้นานถึง 2 ปีครับผม
มีวันหมดอายุชัดเจนบอกนะครับตัวนี้แพ็กเกจแน่นหนา
ราคาเท่าเดิมเพียงแค่ 80 บาทเท่านั้น
กินกับอะไรก็อร่อยนะครับทอดเนี่ยพูดถึงไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดเกี๊ยวทอดเนี่ยเดี๋ยวผมไปกินกับหนังไก่ทอดก่อน ไก่ทอดครับผมน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยนะฮะ
เพิ่มปริมาณจากเดิม 300 กรัมเป็น 315 กรัม
อร่อยมาก นัวมาก
น้ำจิ้มลูกชิ้นตราไชโย คุณค่าที่คู่ครัว
คิดถึงน้ำจิ้มสูตรโบราณเนี่ยครับนึกถึงนี่เลยครับน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยรับรองไม่มีผิดหวังครับผม อร่อยมากครับสำหรับน้ำจิ้มลูกชิ้น ตาไชโยนะฮะเป็นสูตรโบราณสำหรับใครที่อยากจะแบบลิ้มลองความโบราณแท้ๆความอร่อยแบบที่ผมลองเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของทางร้านนะครับ แล้วก็เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกัน ใครที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะส่งได้เหมือนกันนะครับใครที่แบบเหงาๆอยากจะได้ feel แบบนึกถึงแบบความโบราณ ความอร่อยความดั้งเดิมเนี่ยนี่นะครับน้ำจิ้มลูกชิ้นตาไชโยตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ